สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณโสภณ องค์การมานำเสนอครับ โรคบ้าซอฟต์พาวเวอร์ระบาด เครือข่ายสมุนบริวารการเมืองของนักโทษเด็ดขาดชายจากดูไบ พยายามปั่นกระแสซอฟต์พาวเวอร์สุดเวอร์ต่อเนื่อง สร้างความน่าคลื่นเหียนอาเจียนให้ชาวบ้าน หวังเป็นฐานเสียงต่อไป มีสินค้ากิจกรรมอะไรเอามาหากินก็ได้ก็แย่งกันทำยกขบวนไปไหนมาไหนหาความนิยมจากชาวบ้าน ทุกลมหายใจเข้าออกต้องเป็นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์สุดเวอร์ แม้กระทั่งยามนั่งถ่ายของเสียคงคิดไปด้วย สะท้อนให้เห็นระดับสติปัญญาของแกนนำขับเคลื่อนได้เป็นอย่างดี ว่าติดนิสัยชุบมือเปิบตีกิน เอาของหรือเรื่องที่มีอยู่แล้วว่าทำเหมือนเอาสินค้าเก่ามาห่อกระดาษใหม่ให้ดูสวยงาม บางครั้งก็ไม่จำเป็นเพราะดีอยู่แล้ว ทำจนเวอร์สร้างความเสียหาย อย่างเช่นแผนจัดมหกรรมสงกรานต์โลก ช่างเป็นเรื่องสุดเวอร์ จะเอามวยไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ทั้งที่มวยไทยเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกค่ายมวยไทยมีแทบทุกประเทศที่นิยมศิลปะการต่อสู้ การตีกินอย่างง่ายเพราะปัญญาขาดความคิดริเริ่มไร้จินตนาการ เป็นปัญหาของ soft brain power หรือพลังสมองอ่อนนิ่มระทวยนั่นเอง ลูกสาวในห้างดูไบดิ้นรนเต็มที่ ทำเป็นเหมือนเจ้าแม่ซอฟต์พาวเวอร์ ทำให้บรรดาสมุนบริวารในยุคระบอบขี้ข้า เร่งหาผลิตภัณฑ์หรือแนวคิดใหม่มาป้อน ถ้าลูกสาวนายห้างโปรดปรานโอกาสได้ยกระดับขี้ข้ามีความเป็นไปได้สูง แต่ติดขบวนเดินทางไปต่างประเทศฟรีด้วยเงินภาษีประชาชน เรื่องพันนี้การใช้เงินของบ้านเมืองเพื่อความสุขของตัวเองใครก็ชอบทั้งนั้น ยุคนี้เสนาบดีเห็นความขยันของหัวหน้ารัฐบาลเดินสายต่างประเทศในประเทศ ชีพจรลงเท้าอ้างประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรก็เอาอย่างบ้าง หาเรื่องไปดูงานเปิดกิจกรรมสินค้าไทยในต่างประเทศโดยไม่จำเป็น ที่ต้องไปเพราะบินฟรีตั๋วชั้นหนึ่งนอนโรงแรมหรูกินฟรีมีงบหลวงให้ละเลง ผลงานที่ผ่านมาไม่เป็นชิ้นเป็นอันเป็นพวกตระเวนสร้างภาพสร้างฉากโอ้ชาวบ้าน ทุกวันนี้พยายามไม่พูดเรื่องเงินดิจิตอลที่กำลังเป็นเรื่องแง้มประตูคุกให้พวกมีความคิดริเริ่มและสานต่อเรื่องนี้ เป็นการดันทุรังทั้งที่มีเสียงเตือนจากคณะกรรมการกฤษฎีกาและปปช.ว่า เสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมาย จะซ้ำรอยเรื่องโกงจำนำข้าว อันที่จริง โครงการต่างๆไม่ผิด แต่มีพวกสวมรอยแฝงเร้นงาบเงินนั่น และที่สะท้อนให้เห็นเป็นโครงการและนโยบายทุจริตแบบมีเชิง ติดคุกติดตารางอยู่ก็มี ตัวผลักดันเรื่องโครงการแจกเงินดิจิตอลทั้งตัวจริงตัวแทนและตัวแพะ ยังปากกล้าขาสั่น บางรายส่งเสียงเจ้ยแจ้วมาจากต่างประเทศ ไล่งับพวกไม่เห็นด้วย ตั้งแต่เริ่มโครงการเป็นจุดขายหาเสียง มาจนบัดนี้แทบไม่เหลือเค้าโครงเดิม เปลี่ยนไปตามความสามารถในการพลิกลิ้น สร้างความหวังลมๆแล้งๆให้ชาวบ้าน จากไม่กู้เงินจัดทำระบบบล็อกเชนมีโทเค็นไม่ใช้เป๋าตัง สารพัดจะอ้าง จากนั้นเปลี่ยนเป็นระบบซูเปอร์แอปแบล สุดท้ายไปตายที่เป๋าตังและต้องกู้ พลิกลิ้นเปลี่ยนเรื่องไม่ต่างจากเด็กเลี้ยงแกะดื้อตาใสไม่มีใครอาย คนรู้ทันเอะอะโวยวายว่าสุดท้ายเงินดิจิตอลไปไหลรวมอยู่ในกระเป๋าพวกเจ้าสัวที่มีระบบการค้ารองรับ เห็นชัดว่ามีเงื่อนงำน่าจะมีส่วนแบ่งเป็นเงินทอน แต่สปอนเซอร์โครงการอ้างว่าไม่มีทุจริต เป็นเรื่องมโนกันไปเอง ให้หาหลักฐานมายัน ก็โครงการยังไม่เกิดย่อมไม่มีการโกง ถ้าแน่จริงไม่ต้องยึกยัก เอาเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรีอนุมัติได้เลย จะได้รู้ว่ามีใครจะติดคุกบ้าง อันที่จริง องค์กรอิสระหลวมที่เกี่ยวข้องน่าจะสอบสวนว่าโครงการนี้เป็นแผนหลอกลวงประชาชนในการหาเสียงหรือไม่ เพราะไม่มีอะไรเป็นจริงตามคำอ้าง และได้เปลี่ยนรูปแบบโครงการไปแล้ว จากไม่กู้แม้แต่บาทเดียว มาเป็นกู้ ห้าแสนล้านบาท เข้าข่ายหลอกลวงประชาชนชัดๆ ถ้าองค์กรอิสระหลวมไม่ทำอะไร ชาวบ้านก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวจะมีคนอ้างว่าไม่มีอำนาจ ไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรง ทำให้สมุนบริวารในระบอบขี้ข้า ยังลอยหน้าลอยตา แถเถือกไปตามรูลอด เอาตัวรอดไปวันๆ โอกาสที่โครงการนี้จะเป็นจริงมีเพียงศูนย์เป็นเงินดิจิทิป รัฐบาลเศรษฐาเศรษฐีอยู่มานานกว่าสี่เดือน ยังไม่มีอะไรเป็นโลเป็นพาย สร้างภาพสร้างฉาก แต่งตัวแนวจำอวดไปวันๆ ใครจะห้ามก็ไม่ฟังจนชาวบ้านระอา เออโว้ย ผู้นำประเทศแบบนี้ก็มีด้วย ยิ่งว่าเหมือนยิ่งยุ การเดินสายหาความนิยม เลี่ยงการทำงานจริงจัง เหมือนเป็นการยื้อเวลา เพียงขอให้อยู่ได้นานที่สุด ช่วงนี้ชักหนักข้อ มีโฆษณาประชาสัมพันธ์บริษัทอสังหาริมทรัพย์ด้วย ถือว่าได้ทั้งงานราษฎร์งานหลวงไม่เสียเที่ยว ทั้งในและต่างประเทศ ไปนอกคุยฟุ้งว่าพบคนดังโน่นนี่นั่น อ้างว่าจะมาลงทุนมหาศาล ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชาวบ้านฝรั่งเรียกพฤติกรรมนี้ว่า ลิปเซอร์วิส พูดตอบรับเพื่อมารยาท มีอย่างที่ไหน ไปคุยหลังจากทักทายตามธรรมเนียมปฏิบัติ ก็อ้างว่าฝรั่งมังค่า จีนจามแขกอยากมาลงทุนในโครงการต่างๆ รวมทั้งแลนบริดจ์ภาคใต้ นักลงทุนหน้าโง่ที่ไหนจะตกปากรับคำเอาเงินหลายหมื่นล้านหลายแสนล้านมาลงทุน เมื่อผู้นำประเทศและบริวารร้องเปล่าๆว่า ประเทศไทยมีวิกฤต ต้องกู้เงินมาแจกชาวบ้านกระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งทั้งที่รถป้ายแดงเกลื่อน คนเดินทางเที่ยววันหยุดยาว รู้ไหมว่าเนี่ยเป็นปัญหาความน่าเชื่อถือ วิกฤตศรัทธาของรัฐบาล กรณีนักโทษชายเด็ดขาดไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว ย่ำยีระบบนิติรัฐ นิติธรรม กระทบสถาบันหลัก ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty